วัสดีครับหมอกรุ๊ปนะครับวันนี้ก็มาตอบคำถามทางบ้านเหมือนเดิมนะครับก็วันนี้คำถามก็คือคนท้องสามารถเสริมจมูกได้ไหมหรือควรเสริมเมื่อไหร่นะครับหลังรู้ว่าตัวเองตั้งครรภ์นะก็จริงๆแล้วหมอจะแนะนำเลยว่าไม่ควรนะครับการศัลยกรรมพลาสติกเนี่ยมันเป็นการทำแบบไม่เร่งด่วนนะครับไม่รีบนะครับก็ควรจะทำเมื่อเราพร้อมมากกว่าในขณะที่เราตั้งครรภ์อยู่เนี่ยครับจริงๆแล้วการได้ยาต่างๆไปเนี่ยอาจจะมีผลกับลูกในท้องได้นะครับโดยเฉพาะช่วงไตรมาสแรกเพราะว่าเป็นไตรมาสที่สำคัญมากๆเลยสำหรับเด็กในท้องนะครับสร้างอวัยวะพวกสมองปอดหัวใจตับไตต่างๆนะพวกนี้ถ้าเราโดนยาบางตัวไปเนี่ยมันไปขัดการเจริญเติบโตได้ทำให้เด็กผิดปกติได้คราวนี้แล้วถ้าคุณแม่ที่ท้องอยู่อยากทำจมูกควรทำเมื่อไหร่ก็ถ้าเอาเร็วที่สุดเลยเร็วที่สุดเลยจริงๆต้องบอกว่าต้องรอหลังให้นมบุตรเสร็จเลยนะครับเพราะว่าการที่เราให้นมบุตรนะครับหลังคลอดมาแล้วให้ไปอย่างน้อยๆเนี่ย6เดือนเพื่อพัฒนาการของลูกที่ดีเนี่ยพวกยาที่เกิดจากการศัลยกรรมทั้งหลายหรือว่ายากินก็ตามเนี่ยไม่ว่าจะเป็นยาแก้ปวดยาฆ่าเชื้อหรือยาลดบวมนะครับมันสามารถผ่านน้ำนมได้การที่เด็กได้รับยาผ่านทางน้ำนมไปเนี่ยบางครั้งเนี่ยอาจจะส่งผลเสียต่อเด็กได้โดยที่เด็กไม่ได้ป่วยอยู่ได้รับยาไปอาจจะดื้อยาทำให้ไม่มียาให้ใช้ในอนาคตได้เหมือนกันคราวนี้ถ้าหลัง6เดือนไปแล้วการเสริมจมูกเนี่ยจะไม่ได้เป็นอันตรายต่อแม่และเด็กแต่การที่ลูกเรายังเล็กอยู่ครับบางครั้งเราควบคุมพฤติกรรมลูกได้ยากเราอุ้มลูกก้มๆเงยๆลูกปัดโดนจมูกที่หลังทำมาก็อาจจะมีปัญหาอีกทำให้จมูกที่เสริมไปอาจจะบิดเบี้ยวได้หรือว่าบวมช้ำมากขึ้นจากการที่เราก้มๆเงยๆอย่างเงี้ยครับก็แนะนำว่าควรจะรอลูกโตสักนิดนึงหลังลูกแบบรู้เรื่องพอประมาณ 2-3 ขวบสามารถควบคุมได้คิดว่าจะไม่โดนกระแทกไม่จำเป็นต้องอุ้มบ่อยๆค่อยมาเสริมอาจจะปลอดภัยกว่าครับ